ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะ กวางทำขึ้นมาเฉพาะเจาะจงในความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วค่ะ เลิกลากันไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็แอด ไอ ดี มาได้เลยค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็กวางทาโร่นะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวของคุณกันนะคะ ว่าความรักที่จบลงไปแล้วในอดีตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะที่ขึ้นมาค่ะเป็นไพ่ Devil นะคะ ตามด้วย King of Swords ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะ ใบสุดท้ายคือไพ่ Hangman นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ กวางมองว่ามีความ toxic พอสมควรเลยนะคะ เหมือนคุณไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าคุยกันมาเนิ่นนานมากๆแล้ว คุยกันจนแบบถลำลึกลงไปแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของ สิบแปด บวก มีเรื่องบนเตียงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่มีการพัฒนาเลยนะคะ จากแฟนเนี่ยก็เป็นแฟนอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจบางทีอาจจะมีแบบ control คุณมากๆเลย ขี้หึงขี้วีนใส่คุณนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจในตัวคุณสักเท่าไหร่ อืม อารมณ์ประมาณว่าเขาทำได้แต่คุณเนี่ยห้ามทำใส่เขา เออ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ครึ่งๆกลางๆก็ได้นะ มีไพ่ Hangman ขึ้นมา เป็นความสัมพันธ์ที่ครึ่งๆกลางๆ เออ ไม่ให้ความสำคัญกับเรานะคะ ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างรอบนอกซะมากกว่าค่ะ นะ เราเนี่ยต้องการความจริงจัง ต้องการความชัดเจนนะ และอยากได้ความมั่นคงค่ะ สมกับเป็นธาตุดินค่ะ ธาตุดินต้องการความมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คนคนนี้ค่ะ เออ ไม่ได้มีความมั่นคงให้คุณเลยนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของฐานะด้วยก็ได้นะคะ อืม เหมือนตัวคุณเนี่ย เอ่อ หยิบยื่นโอกาสให้เขาซะมากกว่า หรือบางทีคุณกำลังเจอคนที่เขาเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้ หรืออาจจะหวังผลในเรื่องของความรู้สึกค่ะ อืม นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปนะคะ เออ เอ่อ ไพ่อันเนี้ยค่ะ ออกแนวแบบ เทาๆนะ ไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่ คือความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาอาจจะมีการตามจิกเรานะคะ ขี้หึงเรานะคะ เอ่อ เวลาเราอยู่กับใครเนี่ย เขาก็อาจจะแสดงความเป็นเจ้าของ หรืออาจจะมีการเท็กซ์มาว่าลับหลังนะคะ ว่าทำไมต้องไปอยู่กับคนนั้น ทำไมต้องแต่งตัวโป๊อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ เออ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็จะไม่ออกตัวนะ ก็จะทำทุกๆอย่างเนี่ยแบบลับๆ ไม่อยู่ในที่แจ้งค่ะ อืม จะบอกคุณอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออไม่อยากเป็นแบบเนี้ย เออ ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มันดูเทาๆ ดูหม่นหมอง เออ นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเนี่ยอาจจะรู้สึก มากๆ มากๆเลยอะ มากไปฝ่ายเดียวอะค่ะ เราพยายามอินกับเขามากๆ แต่เขาเนี่ยมีความเฉยเมย มีความด้านชานะคะ หรือบางทีเนี่ยมีการปิดใจด้วย บางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยในการคุยอะ เออ จะอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะคะ อืม หรือบางทีเราเข้าไปพูดเนี่ย ก็โมโหและ ไม่รู้จะโมโหอะไร โมโหอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะคะ แต่พอเวลาเขาที่ เออต้องการเนี่ย เออ เขาอาจจะเป็นมีเรื่องของเซ็กซ์จัดด้วยนะ เออ พอต้องการงั้นก็อาจจะแบบ รีบเข้ามาหาคุณเลย เออ แบบนี้ค่ะ อืม นะ เนี่ยเป็นความสำคัญที่คุณมีความรู้สึกว่าปวดหัวด้วยนะ เออ มีเรื่องราวให้คิดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าความสัมพันธ์นี้นะ เออ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงเนาะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม อ่ะ ดูซิ อ่ะ มีไพ่อื่นปนมานะ เขาคนนั้นนะคะ อยากกลับมาหาคุณไหม โอ้ มีไพ่เก้าไม้ค่ะ สองเหรียญค่ะ แล้วก็ Queen of Wands ค่ะ สามเหรียญค่ะ ขออีกหนึ่งใบเนาะ แอบ แล้วก็สี่ดาบค่ะ ถามว่าเขาอยากจะกลับมาไหมนะ กวางมองว่า เขาอยากกลับมานะ อืม เขาอยากกลับมา อ่ะ ต้องแยกเป็นอย่างนี้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดนะตอนเนี้ยเขาไม่มีใครนะ เขาไม่มีใครเลยนะคะ ตอนนี้เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เออ อยากกลับมาคุยอีก อยากจะมาสานสัมพันธ์อีกนะคะ เออ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเขาตอนนี้มีแฟนแล้ว มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาอยากกลับมา แต่อารมณ์ประมาณว่า แฟนเผลอเมื่อไหร่เจอ <laughs> แฟนเผลอเมื่อไหร่ค่อยมาเจอกันนะคะ ดังนั้นอ่ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ใดๆนะคะ เขากลับมาก็จะมาในรูปแบบที่ไม่ชัดเจน กลับมาแบบทีเล่นทีจริงขอคุยกันไปก่อนเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะหวังผลประโยชน์ด้วย นะคะ ดังนั้นคนคนนี้นะคะ กวางมองว่าเขาหวังผลประโยชน์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ อืม อย่าลืมนะคะว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคุณคนเดียวนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะมาดูดวงส่วนตัวค่ะ กวางขอแค่ชื่อ เขาแล้วก็ชื่อเราแค่นั้นก็พอไม่จำเป็นต้องรูปหรือวันเกิดนะคะเอามาแค่นี้เดี๋ยวกวางก็ดูให้ได้ค่ะอ่ะเอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะถ้ากลับมาค่ะก็จะเน้นในเรื่องของผลประโยชน์นะคะไม่ค่อยเน้นมีเรื่องของความรู้สึกสักเท่าไหร่นะ เอ่อแล้วถ้าเกิดเอ่อเขาจะกลับมาเนี่ยกลับมาผ่านทางไหนเออผ่านคนกลางค่ะเอออาจจะมาทางเพื่อนของคุณนะคะหรืออาจอาจอาจจะเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะคะหรือคนรู้จักของคุณนั่นแหละนะคะเขาจะมาผ่านทางนั้นหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้ให้เพื่อนของเขาส่งสารมาถึงเราค่ะนะถึงแม้เขากลับมาค่ะเขาก็ยังมีเรื่องบางอย่างที่เขายังคงปิดบังเราอยู่นะ เออหรือบางทีเขาก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจสักทีเดียวค่ะทีเล่นทีจริงเหมือนเดิมนะคะตามสไตล์ของเขาค่ะหรือเขากลับมาเขาก็จะประมาณว่าอย่าให้ฉันเลือกเลยเธอฉันเลือกไม่ได้เลยนะคะฉันไม่สามารถเลือกเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองได้นะคะดังนั้นเธออยู่ในชีวิตฉันได้ไหมนะตอนนี้เอออาจจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าตอนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคิดถึงคุณไหมรู้สึกกับคุณยังไงนะคะขอดูหน่อยนะคะ หนึ่งใบค่ะหนึ่งดาบนะคะ แล้วก็ Temperance ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ ตามด้วย King of Cup นะคะอ่ะจริงละสี่ใบเนี่ยก็พอแล้วนะในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความคิดถึงค่ะ ถามว่าเขาคิดถึงไหมแน่นอนค่ะมี Temperance ขึ้นมาค่ะ Temperance คือไพ่ของความคิดถึงค่ะเออคิดถึงอยากติดต่ออยากสื่อสารเออนะคะเขายังคิดอยู่ว่าอยู่กับคุณเนี่ยแล้วมีความสุขอยู่กับคุณแล้วแฮปปี้มากๆเลยเออนะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ยเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างในตัวเขาค่ะอืมแล้วก็มีไพ่แถมมาอีกนิดนึงค่ะถามว่ารักไหมก็รักค่ะเออก็รัก นะคะ จริงๆทั้งรักและคิดถึงเลยนะคะจากที่กวางทำมาหลายๆธาตุน่ะ อี พี เนี้ยค่อนข้างชัดสุดเลยธาตุนี้ชัดสุดเลยว่าเขาเนี่ยรักคุณนะคะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ที่กวางพูดไปเนี่ยไม่ตรงเลยนะคะตอนต้นเนอะสถานการณ์ตอนต้นไม่ตรงเลยก็สามารถไปดู อี พี อื่นๆได้นะคะกวางก็มีคลิปอื่นๆทำอีกนะ เอออันเนี้ยกวางมองว่าเขารักและคิดถึงคุณอยากติดต่อกลับมาแต่เหมือนอารมณ์ว่าตัดใจอะค่ะ อืมตัดใจ ตัดใจไม่ทำดีกว่าเอาเป็นว่าส่งแบบ ส่งเอ่อข้อความไปดีกว่าส่งตัวแทนไปส่งคนกลางไปหรือไม่ก็เข้ามาส่องคุณค่ะ ส่องตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆค่ะอืมนะถ้าคุณบล็อกไปแล้วกวางก็คิดว่าก็ให้คนกลางนั่นแหละมาคอยช่วยเขาหรืออาจจะเขาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดู อ่ะกวางขอดูหน่อยค่ะว่าถ้า มีโอกาสที่กลับมาคุยกันนะเออกลับมาคุยกัน แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นได้ไหมนะ ไพ่เดอะมูนค่ะ ตามด้วยสิบดาบค่ะ ท่าทางไม่ดีแล้วใช่ไหม สองใบ แล้วก็ห้าดาบค่ะ อืม แล้วก็เจ็ดถ้วยค่ะ อืม ถามว่าถ้าความรักความสัมพันธ์เนี้ยได้กลับมาคุยกันนะคะ กวางมองว่าก็ยังไม่ได้คบกันน่ะ เออ ก็ยังไม่ได้คบกัน แล้วก็ต้องให้ระวังด้วยนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาอีกต่างหากนะคะ กลายเข้าไปเป็นช้อยส์อีก เออ ทำให้เขาแบบเลือกไม่ได้ ไม่รู้จะเราดีหรือคนอื่นดีนะคะ แล้วมันก็จะวนลูปอยู่แบบนั้นนะ แล้วพอกลับมาเนี่ย กวางก็มองว่าเขาก็เนี่ยมีความแบบไม่ค่อยสนอกสนใจคุณเหมือนเดิมนะคะ อืม แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกเจ็บอีกแล้ว เออ พอเจ็บ เจ็บใช่ไหม ก็เลือกที่จะจบ พอเราจบ เดี๋ยวเขาก็จะตาม ตาม ตาม ตามกลับมาชีวิตคุณเนี่ยแหละค่ะ ตามให้คุณกลับไปชีวิตเขานี่แหละ อืม เอ๊ะ ยังไงนะ อ่ะ รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้คือ ค่อนข้างที่จะปวดหัวเหมือนกันนะคะ เออ นะ เอาเป็นว่าดูไปเป็นไกด์ไลน์บันเทิงไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ อ่ะ กวางขอไพ่คำแนะนำให้กับชาวธาตุดินหน่อยค่ะ อืม ชาวธาตุดินมีไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยสี่เหรียญค่ะ แล้วก็เก้าดาบค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ แล้วก็ Queen of Cup ค่ะ ไพ่ที่แนะนำขึ้นมานะคะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้เจอความรักดีๆนะคะ คุณจะเจอความรักใหม่ๆ แล้วก็เป็นความรักที่สดใสงดงามนะ เออ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ คุณจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งนะ จะมีความรักอีกครั้ง ไพ่บอกว่าอย่า อย่าปิด อย่าปิดตัวเองเลยนะ เนี่ยไพ่สี่เหรียญ ไพ่บอกว่าอย่าปิดตัวเองเลยนะคะ พยายามออกไปข้างนอกบ้าง ไปรู้จักผู้คนบ้างนะคะ ลองคุยดูก่อน ลองศึกษาดูก่อนนะ อืม เนี่ยลองศึกษาดูก่อน วันหนึ่งอ่ะคุณจะได้เจอความรักที่ดีแน่นอน แล้วเจอคนที่แบบ treat คุณดีด้วยนะคะ รักคุณที่ inner ของคุณ ไม่ได้รักในแบบ เอ่อ ทรัพย์สมบัติหรือว่าเงินทอง หรือว่าจะมาหาผลประโยชน์จากคุณนะ อืม เนี่ยไม่ต้องเครียดไปหรอกนะคะ บางทีนะตอนนี้คุณอาจจะคิดถึงคนเก่าๆอยู่แล้วคุณเครียดมากๆ ไพ่บอกว่าไม่ต้องเครียด ถ้าเกิดเครียดเนี่ยก็ให้ระยะเวลากับตัวเองเนาะ ในการที่จะเก็บตัวรักษาแผลใจอยู่ก่อน พอรักษาแผลใจแล้วอย่านานเกินไปนะคะ เอาแค่ระยะเวลาสั้นๆก็พอ สักเดือนนึงก็พอ สองเดือนก็พอ แล้วก็ก้าวออกมา มาเจอเพื่อนฝูงนะคะ เออ แล้วคุณก็จะได้เจอความรักดีๆนะ อ่ะ เออ เดี๋ยวกวางขอไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ขอไพ่ข้อความนะคะ ว่าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกคุณไหมนะ หนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะทำให้มันดีที่สุด อ่ะก็แล้วแต่คุณนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าคุณจะไปดูคลิปไหนๆนะคะ หรือว่าจะไปดูดวงกับคนไหนนะ คนที่รู้ดีมากที่สุดนะคะ ก็คือตัวคุณเอง คุณรู้จักนิสัยของเขาดีมากกว่านะ อืม แค่การที่ไปดูดวงหรือมาดูคลิปเนี่ย เอาแค่ว่าเหมือนเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจ แต่อย่าไปเชื่อลงลึกมากๆนะคะ เชื่อเชื่อตัวเอง <laughs> นะ เออมาดูต่อค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะปล่อยให้อีโก้มันนำทางได้นานแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มแพ้ใจตัวเองแล้วเหมือนกันค่ะ อืม อีโก้ไม่รู้จะเยอะไปไหนเนาะ เออ ลดลดลงบ้างก็ดี <laughs> อ่ะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะ กวางก็ไม่ต้องการที่แบบ ไม่ต้องการข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ขอแค่ชื่อเขากับชื่อคุณ เท่านั้นก็พอ ชื่อเล่นก็ได้ เออ เอามาค่ะ เพราะมันก็สื่อถึงกันแล้วนะคะ อืม อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบเขาบอกว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อร่างกายและหัวใจของเขามากๆเลยนะคะ อืม แสดงว่า เอ่อ คุณอาจจะทำเขาเฮิร์ตก็ได้นะ อืม หรือไม่ตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณมากๆเลย จริงๆมันมีไพ่ Devil ขึ้นมา ไพ่ Devil เนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้าง strong มากๆเลย คือแบบคิดถึงรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาก็อาจจะมีความคิดถึงแบบนั้นด้วยนะคะ อ่ะ กวางก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วกดไลค์ให้กวางด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย